สวัสดีวัยรุ่นฟีฟ่าไลสีทุกคนอยู่ผมจอนนะ วันนี้มีการ์ดอยู่ สี่ ใบนะ อันนี้ไม่ใช่การ์ดฟรีนะ การ์ดเติม ซึ่งกิจกรรมล่าสุดก็เป็นกิจกรรมส่งท้ายนะ การ์ด Team of the Year วันนี้ก็เลยจะมาเปิดแบบส่งท้ายกันนิดนึงนะครับ สี่ ใบนี้แหละ มาดูกันว่าวันนี้จะรวยหรือเปล่า มาเริ่มที่ใบนี้มีอยู่ สาม ปี อี เอ็ด อี บี แล้วก็ปีแคป ขอแค่เป็นบวก แปด ผมว่าน่าจะรวยนะใบนี้นะ เปิดไปเลย และลุ้นให้เป็นไฟ โอ้โห ไม่ใช่ อืม บวกเจ็ดเท่าไหร่ สามพัน อ๋อ อย่างเกลือ ต่อมาที่ใบนี้ ลุ้นเป็นปีเรอัลมาดริด แอล เอ็น นะ ถ้าสองใบนี้มายังไงก็รวย ไป และเปิดมามีไฟเว้ย โอ้โห สวิตเซอร์แลนด์เหรอ ใครวะ แมว สามหมื่นสี่ มันดีนะที่เป็นบวกแปดแต่มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อะสิ เหลือสองใบสุดท้ายครับ ถือว่าเป็นทีเด็ดนะสำหรับสองใบนี้ลุ้นเป็น Team of the Year เท่านั้นนะครับ เท่าที่ดูมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครเปิดได้ ที วาย ตัวหลักเลยนะ จากการ์ดใบพวกนี้นะครับ ออกยากมาก คือถ้ามันจะออกเนี่ยก็ขอให้ออกที่ใบนี้ละกันไป ลุ้นเป็น ที วาย และเปิดมามีไฟด้วย โปรตุเกสกองกองหน้าโปรตุเกสแคป อย่าบอกนะพี่โดอ่ะ อุ้ยเฮีย ยูเซบิโอเฉย กู กู กูถามจริง ใบ ใบนี้คุ้มแล้ว นึกว่าพี่โดมาครับ ตอนแรกเป็นยูเซบิโอนะครับ โอ้ ตำนานกองหน้าโปรตุเกสระดับตำนานนะครับ เคยได้บอลลงดอร์ด้วยนะคนนี้นะ คือจากสถิติถ้ามันมีตัวดีๆออกแล้วเนี่ย ใบต่อไปมันอาจจะมันอาจจะแย่นะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าใบสุดท้ายใบนี้จะส่งท้าย Team of the Year ได้ขนาดไหนนะครับ ขยี้ ไป ใบสุดท้ายส่งท้าย Team of the Year แล้วมามีไฟด้วย โอ้โห โอ้โห ถามจริงผู้รักษาประตู ปีปีเตอร์จะมาอีกขึ้นเลยเหรอ ตอนแรกนึกว่าแคสเปอร์จะมา ปีเตอร์ปีแคปก็มีเหรอวะเนี่ย เหลือเชื่อครับ พลังร้อยยี่สิบนะครับมูลค่าเท่าไหร่สองแสนสามหมื่นและนี่ก็คือผลประกอบการนะครับ เชี่ยโคตรคุ้มอ่ะ วันเนี้ย